อ่ะสวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีวันที่ 30 นะครับ 30 เมษายน 2518 นะครับ ก็ พอดีมีสมาชิก Advance นะครับเขา request มาว่า พี่เอกมีคลิปสอน วงจร JCID ไหมนะครับ ก็คือ ส่วนตัวก็ใช้ยังไม่ได้ คล่องมากมายนะครับ ก็คือไม่ได้รู้อะไรลึกมาก เพียงแต่ว่าที่ใช้อยู่ประจำนะครับ ก็คือจะมีประมาณนี้ อ่ะ ตอนแรกอะที่เราเปิดโปรแกรมมาเนี่ยก็คือมันจะเป็นหน้านี้ใช่ไหม ก็คืออย่างเนี้ย iPhone iPad จะอยู่นี้ ส่วนมากใน JCID เนี่ย ผมก็จะเน้นดูของ Apple นะครับ ก็คือพวก iPhone iPad อย่างเนี้ย ในกรณีนี้ในตัวอย่างเนี้ยอันนี้คือเป็น iPad Air 3 นะครับ ข้อดีของวงจร JCID เนี่ย ที่ผม ชอบมาก ๆ เลยก็คือมันจะมีอันเนี้ย schematic นะ schematic ก็คือเป็น วงจรที่มันลึกลง เป็นวงจรเป็น Data ที่เหมือนเป็นวงจรสมัยก่อนนะซึ่งสมัยก่อนมันยังไม่มีเป็นผังแบบนี้นะ อย่างเนี้ย <coughs> สมมุติว่า เราอยากหา ไฟ main ใช่ไหม คุณก็มาพิมพ์ตรงนี้ main enter เนี่ย แล้วก็เลือกที่ลูกศรเนี่ย มันจะบอกเลยว่าคือ vmain อยู่ไหน จิ้มไปปุ๊บเนี่ย ในเนี้ยหน้านี้ก็จะบอก ถ้าอยากให้ตรงนี้มันกว้างเราก็ขยับออกไปหน่อย อย่างสมมุติว่า เราเจอว่ามี C ตัวหนึ่งมันช็อตสมมติผมเป็นตัวนี้จิ้มมาปั๊บ ถ้าเราเปิดหน้า schematic อยู่เนี่ย มันจะบอกเลยว่าอันนี้คืออะไร เนี่ยอย่างเงี้ย PP 2V63 NAND ก็คือเป็นไฟเลี้ยง NAND 2.63 แล้วมันจะบอกด้วยเนี่ยค่า C ตัวเนี้ยคือเบอร์ C 1719นะเนี่ย C 1719ค่าของมันคือ 15 ไมโครฟารัดนะครับ อย่างเงี้ยก็คือข้อดีที่ผมยังเห็นว่าวงจรอื่นยังไม่ได้มี แบบนี้นะ อาจจะมีแต่ว่าต้องเปิดคนละหน้าอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้คือมันเด้งมาทีเดียวเลย มันทำให้เราหาง่าย เราจะ search หาอะไรเราก็มาพิมพ์ที่ช่องบนนี้ก็จะง่ายขึ้น แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่เขาทำมาแล้วผมรู้สึกว้าวนะครับ ก็คือเข้ามาที่ class นะครับเนี่ยไอ้ที่ fault เนี่ย ปั๊บเนี่ยมันจะบอกเลยว่าเนี่ย charging circuit จิ้มเรา double click ไปเนี่ย มันจะบอกเลยว่าเนี่ยอันนี้คือลายชาร์จที่เกี่ยวกับระบบชาร์จทั้งหมดเลย สมมุติมาดูpower on มีไหม power on อย่างเงี้ยเขาบอกว่ายังไม่ได้ทำ ถ้าอันไหนที่เขามีทำไว้แล้วมันก็จะขึ้น สมมุติดู Wi-Fi Bluetooth เนี่ยยังไม่ได้ทำ Camera ก็ไม่ได้ทำ Display ไม่ได้ทำเขามีแต่ชาร์จนะสมมติมาดูที่อันอื่นที่เป็น iPhone อย่าง iPhone เนี่ย คือใช้คู่กับ Schematic นี่คือผมว่ามันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ยิ่งถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเงี้ยผมเลือกว่าเนี่ย อย่างเนี้ย iPhone 15 เดี๋ยวผมขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ ต่อกัน อย่างเนี้ย iPhone 15 เนี่ยจิ้มไป Schematic จะขึ้นมาว่าคือ R ตัวเนี้ยเกี่ยวกับอะไร R ตัวเนี้ยค่าเท่าไหร่เนี่ย 4.7K นะ R1102E ซึ่งอันนี้อยู่ในวงจรอะไร วงจรของระบบเบสแบนด์ เงี้ย ซึ่งมันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะ ดูให้เห็นว่าค่า R อะไรอยู่ไหน การเลือกรุ่นก็ไม่ได้มีอะไรมากก็ อันนี้ก็คือก็ขยายก็ปรับตัวเลื่อนที่เมาส์เอา เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ที่จะมีอะไรพิเศษเหรอ ก็ไม่น่ามีแล้วนะ ที่เหลือมันก็ใช้เหมือนวงจรอื่นอ่ะ คือพอเราจิ้มไปปุ๊บ มันจะบอกเส้นทางเลยว่าเนี่ยว่ามันวิ่งไปไหนบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ด้านล่าง เราสามารถเลือกดู layer ได้ถึง 8 ชั้น ถ้าเราติ๊ก on เนี่ยปั๊บ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลย อันนี้คือ layer ทั้ง 8 ชั้น ถ้าเราจะไม่เอาไหนเราก็ไปเอาออก เอาออก เอาออก เนี่ย อันนี้ bottom ก็คือผิวนะ ก็คือผิวมัน เอาออกทั้งหมด A นี่คือเป็นตัวตำแหน่ง IC top นี่คืออะไร top นี่คือ layer ที่อยู่ผิวบอร์ด ที่อยู่บนผิวบอร์ดสุด ไมล์หนึ่งก็คือ layer ชั้นที่ต่อลงไปจาก top นะครับ ก็คือเป็น layer ชั้นที่ 1 เนี่ยก็คือข้อดีของ JCID ที่อยากแต่ว่าในระบบ layer เนี่ยจริงๆ ZXW เขาทำมาก่อนนะครับ แต่ใน ZXW ก็มันก็มีข้อดีของ ZXW สำหรับช่างหลายๆคนที่ใช้ก็ใช้จนเคยชินมันก็ คือส่วนตัวผมก็ได้นะ แต่ทุกวันนี้ผมหนักมาทาง JCID เช้ามาเนี่ยผมจะเปิดโปรแกรมเวลาผมเปิดคอมปุ๊บผมก็จะเปิด JCID กับ Borneo รอไว้เลย เพราะว่าเวลามีงานซ่อมปุ๊บก็จะได้ทำงานง่าย JCID เนี่ยโหลดแป๊บเดียวแต่ Borneo จะโหลดนาน แล้วก็เรามาดูของยี่ห้ออื่น ที่ผมดูประจำก็จะเป็น Samsung ด้วย Samsung ก็จะเป็นเนี่ย SX Series เนี่ยSeries A เนี่ยก็จะมีหมด สมมุติตัวอย่างที่ A326B ก็ได้ เนี่ย มี motherboard AB นะครับ แล้วก็ layout ลองดูว่าเป็นไง บางตัว schematic ก็อาจจะไม่มีนะ แต่ผมว่ามีมากกว่า 60% ยิ่งใน iPhone iPad เนี่ยส่วนมากจะมียกเว้นตัวใหม่ๆจริงๆ อันนั้นก็คือจะไม่มีมา ก็ถ้า มีการตัดสินสมมติว่าใช้วงจรอันอื่นอยู่แล้วมีความรู้สึกว่าคืออยากจะซื้อเพิ่มผมก็แนะนำนะครับ JCID ท่านใด ยังไม่มีก็ติดต่อสอบถามผมได้นะ ผมมีจำหน่ายอยู่ อย่างเนี้ย ซัมซุงเนี้ย schematic ลองจิ้มดิว่าเจอป่ะ น่ะนะ มีขึ้นมาด้วย เจ๋งป่ะ เนี่ยมันบอกลายด้วยเนี่ยพอเราจิ้มไปเนี่ย ตรงนี้ก็บอกแล้วเนี่ย VDD APU เนี่ยมันก็เป็น VDD APU เนี่ยก็จะดูง่าย เส้นทางวิ่งไปไหนมันก็จะเนี่ยก็จะเป็นจุดแดงๆบอกกันหมด ส่วน layer 8 ชั้นอันเนี้ยมันมีแค่ A top แล้วก็ bottom ก็คือด้านล่าง เท่านั้นเอง นะอย่างเงี้ยก็โอเคถือว่า ผมว่า คุ้มค่ากับการที่จะมีเขาไว้ใช้นะครับ ที่เหลือก็ ไม่ได้มีอะไรเรามาดูที่เฟลของอันนี้นี่ซัมซุงมีหรือเปล่า เนี่ยเขาไม่ได้ทำไว้ เนี่ยถ้าทำไว้ก็คือมันก็จะขึ้นมาเลยเนี่ยอย่างเงี้ยคือมัน data not ลองไปดูที่ iPhone นะแต่ iPhone ส่วนมากจะทำไว้ หลายหลายรุ่นนะ ลองดูที่ iPhone 13 แท็บจะอยู่ด้านบนนะครับ เลือกรุ่นที่เราเลือกแล้วก็คือจะอยู่ด้านบนเนี่ย เราก็เลือกได้ ดูที่เฟลดูที่มาดูที่ speaker เนี่ยทำไว้เห็นไหม พอเราจิ้มมาแค่ speaker มันจะบอกเลยว่า อันเนี้ยคือเส้นทางของ speaker ที่วิ่ง เราไม่ต้องไปหาแล้ว ก็ง่าย เพียงแต่ว่าเขาจะได้ทำไว้หรือเปล่าซิมเนี่ยซิมยิ่งซิมก็บอกเนี่ยเข้าที่ซ็อกเก็ตนี้มาลงที่ตาไก่กระดูกงูนี้ เข้ามาที่ baseband CPU baseband ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวคือใช้ดูที่เป็นผังรูปภาพเนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลืมละไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ แล้วก็ที่ผมใช้คือมีเนี่ย schematic กับ fault เนี่ย ที่จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ ก็ถ้าท่านใด อยากจะมีไว้ใช้ก็ติดต่อผมมาได้นะทาง inbox นะครับ ผมมีจำหน่าย ส่วนท่านใดที่ มีใช้แล้วแล้วอยากแชร์ อย่างอื่นนะก็คือ กระซิบบอกผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปบอกเพื่อนๆนะ อันไหนที่ผมยังไม่รู้ผมก็ไม่รู้ เพราะบางทีคือเราไม่ได้หาจุดประสงค์ในการซ่อมส่วนมากก็คือผมแค่ ดูว่า IC เนี้ยทำหน้าที่อะไรแล้วก็ขาแต่ละขาวิ่งไปไหน สมมุติมี CLR หายเนี่ยก็คือเราจะเห็นค่าของมันว่าเนี่ยจิ้มมาปุ๊บเนี่ย C ตัวนี้คืออะไรเนี่ย C 20 ไมโครฟารัดเนี่ยเป็น C 4 โวลต์นะ 20% นี่คือเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดที่โอกาสเกิดขึ้นได้คือ 20% อย่างเงี้ยยิ่งถ้าดู R เนี่ยจำเป็นจะต้องมี schematic นะครับ เพราะไม่งั้นคือถ้าเราจะหาเราต้องวัดจากบอร์ด D เลย อย่างเงี้ย R เนี่ยนะ อันนี้เป็น R 0 โอห์มเนี่ยต่อตรงได้แต่ว่าเอาว่าในเรื่อง R 0 โอห์มกับการต่อตรงนี่คือผมขอข้ามแล้วนะมันเดี๋ยวมันจะลึกไปมันไม่ได้เกี่ยวกับวงจรของ JCID เอาว่าแนะนำว่าให้มีใช้แล้วกันนะครับ ถ้าท่านใดที่คิดว่าอยากจะซ่อมและอย่างหนึ่งคือเนี่ย iPhone เนี่ยเขาออกมาครบหมดเลยนะ 15 Pro Max 15 Pro Max USA นะครับเนี่ย 16 Pro Max ในวงจรบางตัวยังไม่มีนะเดี๋ยวมาดูที่ 16 Pro Max ดีว่าschematic กับ Fault เขาทำออกมาหรือเปล่า schematic ผมว่าน่าจะมียิ่งตัวใหม่ๆ ส่วนมากจะมีหมด วงจรพวกนี้เป็นวงจรออนไลน์นะครับจำเป็นจะต้องมีอินเทอร์เน็ต คุณเล่นออฟไลน์ไม่ได้ เปิดออฟไลน์ไม่ได้อ่ะ schematic ไม่รู้มีเปล่านะ ลองจิ้มให้ดิไม่มี schematic ยังไม่มีใน Fault อ่ะใน Fault ลองที่ Vibrate อ่ะเนี่ยเขาทำมาแล้วเนี่ย Vibrate เกี่ยวกับระบบสั่น เอ้ย ไม่ใช่ Lyra อันนี้ Lyra อันนี้ vibrator vibrator นี่คือระบบสั่นเนี่ยก็คือเข้าตรงนี้นี่นี่นี่ก็คือประมาณนี้นะ แนะนำให้มีใช้แล้วกันนะครับ ก็คือส่วนตัวผมไม่ได้เสียอะไรเนี่ยไอ้ที่ขายเนี่ยที่ขายตรงวงจรเนี่ย ผมบอกเลยว่ากำไรน้อยนิดมาก จิ๊บเลยคือผมแค่ คือเพราะว่าผมจำเป็นต้องใช้ไงพอผมจำเป็นต้องใช้บางทีพวกใช้ด้วยกันเนี่ยคือเรากลายเป็น dealer เป็นคนขายเองเราก็ถือว่าเราได้ซื้อถูกนะส่วนตัวขายกับผมก็ขายกับเพื่อนช่างด้วยกันเนี่ยแหละนะส่วนท่านที่เป็น user ถ้าอยากเริ่มศึกษาไม่มีปัญหานะครับ ราคามันก็ไม่ได้แพงด้วยปีนึงไม่กี่บาทเอง โอเค ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ลองทักมานะอ่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ อะไรที่มีสาระอะไรที่คิดว่าผมเล่าให้ฟังได้ แล้วก็ทำให้ดูได้ผมก็จะทำแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม